โอ้โห เป็นนักกีฬาที่เข้มแข็งมาก เอาปล่อยหรือยัง ปล่อยหรือยัง ปล่อยหรือยัง ใครจะชนะ โอ้ ของน้องเชวาชนะอีกแล้ว โอ้โห น้องเชวาชนะตลอดเลย เชวาเรซซิ่งไม่ธรรมดา น้องเชวารถซิ่งนะครับ โอ้โห
เชวาแฟมิลี่
สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้เราจะมาทำรถพลังกระป๋องกัน เวลาเสร็จแล้วรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือกระป๋องโซดานะ ไม่ใช่กระป๋องเบียร์ ก่อนก็มีกระดาษลังนะ ขนาดพอประมาณให้ใหญ่กว่า อ่ากระป๋องนิดหน่อยนะ แล้วก็มีพระเอกก็คือกระป๋องเนี่ยกระป๋องนี้ก็คือกระป๋องน้ำอัดลมหรือว่ากระป๋องโซดาอะไรต่างๆก็ได้นะน้องๆ อ่าแล้วก็มีอ่ามีล้อซึ่งทำมาจากฝาขวดนะ แล้วก็มีไม้เสียบลูกชิ้นนะ ไม้เสียบลูกชิ้นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีสกอตเทปนะ มีค้อน มีตะปู
ป้า
มีกรรไกร
ป้า ป้าเดี๋ยวป้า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 เดี๋ยว
ขณะนี้น้องเชวากำลังกวนแม่อยู่นะ แม่กำลังทำอยู่ น้องเชวารอหน่อย รอแป๊บนึง โอ้ยแม่จะตายแล้ว <laughs> แม่จะตายแล้ว น้องเชวาทำร้ายแม่ นะ ขณะนี้กำลังเต้นไปด้วยนะ ช่วงนี้ก็กำลังอุดมสมบูรณ์นะ เป็นเด็กสี่ขวบครึ่ง ซึ่งน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะ น้องเชวา
สิบแปดกิโล
สิบแปดกิโลนะ โอ้โห ตัวมันใหญ่ ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซาปลากระป๋องปลากระป๋องโรซาทำได้หรือเปล่าปลากระป๋องโรซาจะทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีฝาข้างบนนะครับ ต้องเป็นกระป๋องที่มีฝาข้างบน แล้วเราก็จะมาเจาะรูอ่ามาขอเชวาขอพ่อดูหน่อยอ่าเราจะมาเจาะรูข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วก็มัดหนังยางไว้ เราจะมาทำให้มันขับเคลื่อนด้วยพลังหนังยาง ขณะนี้แม่จุฬาก็กำลังติดล้อลงไปในกระดาษนะ เอออย่างนี้แหละ โดยใช้หลอดเป็นตัวแกนกลาง แล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นเอามาติดที่ ฝาขวดนะครับ อ่ะปาลูกโป่งดูสิ โอ้โห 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 ระวังแตก วิธีทำก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนิดหน่อย
ป้า ป้าป้าเดี๋ยว ป้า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 เดี๋ยวป้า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 เดี๋ยวป้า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 เดี๋ยว
เออทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้นะหืม ขณะนี้ก็กำลังเอากระป๋องมาผูกติดไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ด้วยหนังยาง เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านเน ขณะนี้รถพลังกระป๋องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้องๆวันนี้เราจะมาแข่งกันแม่จุฬากับน้องเชวาจะมาแข่งกันโดยการหมุนที่กระป๋องนะ
เชวาถอยหลังแน่
ให้หนังยางมันตึงๆเสร็จแล้วเราก็จะมาปล่อยฟิว
ๆแม่พร้อมแล้ว
ไหนดูดูซิไหนดูซิไหนดูซิว้ายมันมาแล้ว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 ของน้องเชวาไม่มาของน้องเชวาไม่มาไหนดูซิให้แม่จุฬาทำดูซิเป็นยังไง ทำไมของน้องเชวาไม่มา
น้องหมุนผิดด้านนะลูก
น้องเชวาหมุนผิดด้านนะครับน้องๆ ต้องหมุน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 ใหม่นะไม่งั้นมันไม่มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขยะเข้าปากนะคะ
อย่าไปทำอย่างนั้
เดี๋ยว
นไหนดูสิโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล
ปากเหมือนน้อง้เชวาเลยอ่ะเดินตอกแตก
ว ขณะนี้รอบที่สามแล้วใครจะชนะเอ่ยต้องลองดูโอ้โหเชวามุ่งมั่นมากหน้าตาหน้าดำคล้ำเครียดฉันต้องชนะฉันต้องชนะนะโอ้โหเป็นนักกีฬาที่เข้มแข็งมากเอาปล่อยหรือยังปล่อยหรือยังปล่อยหรือยังใครจะชนะโอ้
โอ้โห มุ่งมั่นมาก หน้าตามุ่งมั่นมาก มา
ของน้องเชวาชนะอีกแล้ว
ชนะอีกแล้ว
โอ้โหน้องเชวาชนะตลอดเลย
เชวาให้แม่ด้วยลูก
เชวาเรซซิ่งไม่ธรรมดาน้องเชวารถซิ่งนะครับโอ้โห
แม่ไม่ยอมแพ้หรอกแม่ไม่ยอมแพ้หรอก
แม่ก็บอกว่าไม่ยอมแพ้หรอกต้องลองดูมามาแข่งกันอีกทีหนึ่ง <laughs> คอยดูสิหมุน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 รถพลังหมุนกระป๋องรถพลังหมุนกระป๋องมาคอยดู อ่ะปล่อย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 ขนาดนี้เบียดกันมาเบียดกันมาเบียดกันมาน้องเชวาแซงไปแล้วน้องเชวาชนะอีกแล้
อยู่ตรงนี้ไงเธออยู่ตรงเนี้ย
ว
อ๋อ
อ่าแม่บอกว่าแม่หยุดก่อนแม่ต่อให้ก่อนก็ได้ให้เชวาเรซซิ่งนำไปก่อนลองดูซิมันเลยมันเลยใครจะแพ้ใครจะชนะรอบนี้มาลองดูกัน เอา
หนึ่งสองสาม
ปล่อยชี
โอ้โห
โอ้โหเชวาชนะอีกแล้
อยู่ด้วยกันเลย
ว
มันเมื่อกี้มันเบียดกัน
อ่ามาเบียดกันนะมาจอดตรงนี้นะโอ้โหเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายรอบที่สิบ
รอบสุดท้ายรอบที่สิบอ่ะเอาได้ยัง
ทีนี้เรามาลาเพื่อนๆ อ่า
บายบาย
อ่า
บายบาย
บาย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 
วันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะน้องๆลาไปก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เชวาแฟมิลี่